อืม อืม
อร่อยไหม หืม นี่อะไร วันนี้ทำอะไร
กินหมูกะทะ
กินหมูกะทะ อืม ไหนกินโชว์ให้คำใหญ่ๆดูสิ
น้ำจิ้มจากร้านเจ๊ติ๋ม
ร้านเจ๊ติ๋มอยู่ที่ไหน
ชะอำก่อนถึงสี่แยก
อืมร้านใคร
ร้านป้า
ร้านป้า ป้าให้มาได้ยังไง
ให้มาลองกิน
ให้มาลองชิมดู
เขาบอกว่าอร่อย
เหรอ แล้วชิมดูยัง น้ำจิ้มเป็นยังไงมั่ง
อร่อย
อืมบอกอะไรถึงร้านป้าหน่อยไหม
ต่ออะไร
น้ำจิ้มเป็นยังไง
น้ำจิ้มอันนี้ป้าทำเอง อร่อยมาก เขาขอแนะนำมาว่าอร่อย เขาก็เลยให้มา ขอให้ป้าติ๋มกับลุงสุขภาพแข็งแรงจ้ะ
แล้วมีอะไรอีก ร้านค้าขอให้ลูกค้า เข้าร้านเยอะๆ ขายดิบขายดี เฮงๆรวยๆ ร้านป้าติ๋มโภชนา อยู่ที่
ชะอำก่อนถึงสี่แยก ร้านอยู่ขวามือนะคะ
จุดเด่นคือใกล้อะไรที่สุด
ใกล้กับทาง เข้าโรงเรียนแก่นจันทร์ค่ะ
ทางไปกรุงเทพจะอยู่
ซ้ายมือ
ถ้าเข้าไปทางกรุงเทพจะอยู่ ซ้ายหรือขวา
ขวา
อยู่ขวา ก่อนถึง สี่แยกไฟแดงชะอำ อภินันทนาการจากร้านป้าติ๋มโภชนานะฮะสำหรับน้ำจิ้มหมูกระทะ อันนี้เราก็ลองลองลองกระทะใหม่ ลองกระทะใหม่ กระทะใหม่ได้มาจากไหน
ไปจากศูนย์ฮอนด้า
ศูนย์ฮอนด้า ศูนย์ฮอนด้าที่ไหนเอ่ย
หัวหินจ้ะ
ศูนย์ฮอนด้าหัวหิน ทำไมถึงได้มา
ไปอุดหนุนสินค้าเขา
อุด
จะได้ฟรีมา
อุดหนุนสินค้าอะไร
รถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์เขาก็เลย
แถมเตาปิ้งย่างมาให้
อ๋อ ก็เลยลองดู ว่าเตาปิ้งย่างใช้ได้ไหม อืม ตอนนี้รอใครอยู่เป็นพิเศษไหม
รอป้ากับลุงมาทานด้วย
ซึ่งโทรไปหรือยัง
โทรไปแล้ว แต่ว่าเขากำลังมา
อืม อันนี้กระทะใหม่ ดูกระทะดูดิ
เดือดเร็วมากเลย
โอ้
กินไม่ทัน
อันนี้ก็อยู่หลังบ้านนะอยู่หลังบ้านก็พูดก็รอรอลุงกับป้ามาด้วยนะตอนนี้ยังป้าเพิ่งเดินกำลังเดินทางเพิ่งเลิกงานมาอยู่นะครับ บอกอะไรกับป้าไหม
รีบๆมานะ เดี๋ยวหมด
โอเคสำหรับคลิปนี้อาจจบคลิปให้หน่อย
พอจบเลยยังอยู่
เอากินเอาเกะกลืนก่อน
ให้พ่อจบคลิปอ่ะ
อ้าวจบคลิปหน่อยฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องนี้ด้วยนะคะ
ช่อง
Samran Channel จ้ะ
เจอกันคลิป
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ต่อ
บาย